คนน้อยย่างมาวัดจ้า ย่างมาหยังว่าติจ้า เพราะว่าเพิ่นเริ่มมีการเฮ็ดบุญ เฮ็ดบอกเฮ็ดบุญเนาะจ้า เฮ็ดบุญสร้างศาลาวัดอยู่ข้างเมรุนั่นแหละจ้า ก็เลยสิมาเฮ็ดบุญนำเพิ่น เฮามีจิตศรัทธาแบบใดเท่าใดเนาะจ้า เพิ่นก็บ่ได้ว่าเนาะ เฮาก็เลยมาซอย อีแม่ก็เลยซอยไป 300 บาทเนาะจ้า ไปซอยต้นเงินเพิ่น สาธุเด้อ สาธุบุญเอาเด้อจ้า หมู่เจ้าซอยกันเนาะ ก็พาน้องแบมแบมเพิ่นมาเฮ็ดบุญนำนั่นแหละ สาธุเด้อ อันใดที่ติดๆขัดๆก็ให้มันราบรื่นแหน่เด้อ หาเงินหาทองได้ง่ายแหน่เด้อ เจ้าก็สิว่าซอย 300 แต่ว่าขอหลายแท้ หลังจากกลับมาแต่วอกแต่วัดแล้ว อีแม่ก็เลย โอ้ย เมื่อยคักเนาะ ขนาดย่างบ่ไกลก็เลยมาขอกินไอ้บักม่วงก่อนจักคำ จั่งสิไปเฮ็ดกับข้าวกับปลาเนาะจ้า มา มา บัดนี้ อีแม่ก็จะเอาโตอ่อนจักจั่นเนาะจ้า มาคั่วจนสุกพุ้นล่ะ อันนี้ก็จะเฮ็ดเมนูนี้ก็เฮ็ดเป็นเทื่อแรกเด้ ลุงเด้เป็นคนบอกเด้ เฮ็ดแนวใดเนาะ อีแม่บ่เคยเฮ็ดเนาะจ้า ลุงลาวก็เป็นคนบอกนี่ล่ะให้เฮ็ด มาเบิ่งกันเด้อว่าสิกินได้บ่ อุ้ย คั่วออกมาแล้วก็เป็นตาแซ่บตั๊วล่ะ ซื้อมา 100 บ่แม่นสิถืกโตละบาทอยู่บ่ หมู่เจ้าว่าบ่ <laughs> ถึง 100 โตบ่บุ เครื่องปรุงเฮาก็สิบ่มีหยังมากมายล่ะจ้ะ ก็สิคือเฮ็ดลาบเฮ็ดก้อยธรรมดาทั่วไปนั่นแหละ อีแม่ก็สิปรุงก่อนเป็นอันดับแรกเลยเนาะ แล้วก็สิว่ากินกันไปแล้วก็แย่งกันเข้าห้องน้ำเด้อ หรือว่าไปฟื้นอยู่โรงพยาบาลเด้ บ่เอาเด้แบบนี้ <laughs> ก็เทื่อแรกเนาะ ก็ย้านเป็นธรรมดา อีแม่ก็สิบ่กินหลายดอก พุ้นเด้ ว่าบ่กินหลาย กินหลายกว่าหมู่คือเก่าล่ะจ้า ขนาดแม่ลูกอ่อนเนี่ยจ้ะ ไม่เหียอะไรทั้งนั้นเลยจ้า อีแม่กินเป็นเบิด อีพ่อก็ว่า อิหยังแน่ที่เจ้ากินบ่เป็น ก็มีอยู่หั้นแหล้ว ปลาไหลนั่นเด้ ข้อยบ่กินเด้ หลังจากเฮาปรุงเครื่องปรุงเป็นเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะจ้า ซิมเบิ่งแล้วว่ามันแซ่บมันนัว เฮาก็ใส่โตจักจั่นแล้วก็ใส่ผักลงไปเลยเนาะจ้า คนคุเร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 ให้เข้ากัน ปรุงออกมาแล้วสีสันก็เป็นตากินอยู่เด้ล่ะจ้า หมู่เจ้าว่าบ่ ป๊าด มาเด้อ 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 มากินข้าวแลงนำกันมื้อนี้ ก้อยจักจั่นพุ้นเด้ ตกแต่งสีสันเป็นเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะจ๊ะ พร้อมเสิร์ฟ มาเด้อ มากินข้าวแลงนำกัน มื้อนี้ก็สิมีต้มไก่นำนะจ๊ะ แล้วก็มีแจ่วบอง มาเด้อ